ในพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่มีช่วงเวลาห่างกันระหว่างมาลาคีจนถึงมัทธิว สี่ร้อย ปี เขาเรียกว่าเป็นยุคเงียบ ยุคเงียบคือ พระเจ้าไม่ได้พูดอะไรเลยกับคนอิสราเอลในช่วงเวลานั้น แล้วก็พอ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาขึ้นขึ้นมาพูดว่าพระเจ้าพูดอย่างนี้ ดังนั้นคนอิสราเอลก็เลยสนใจมาก เพราะว่าเขากำลังรอคอยการที่มีพระมาซีฮาจะมาช่วย พวกเขาพ้นจากการเป็นเป็นทาสของโรม เป็นการยึดตกใต้เป็นเมืองขึ้นของโรม เขาก็เลยสนใจมาก ก็สังเกตว่า เมื่อ จิตใจของผู้คนเนี่ยหิวกระหายอยากจะรู้เรื่องของพระเจ้าเนี่ย จนสุกงอมนะ แล้วก็พระเจ้าก็จะสำแดง ความล้ำลึกของพระองค์แก่คนกลุ่มนั้นๆ คือ สี่ร้อย ปีเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องพระเจ้าก็เลยเงียบเลยหายไปเลย แล้วก็ช่วง สี่ร้อย ปีที่เงียบนี่เองก็คือจะมีกลายเป็นศาสนาขึ้นมาแทนนะครับ ก็มีซาดูสีฟาริสีต่างๆปรากฏตัวขึ้น